สวัสดีค่ะ หาแนวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทอดอันปีกไก่กับตูดไก่ ตำส้มตำเผ็ดๆ กินกับ ทอดกินนำ ทอดขายพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มีคนซื้อเฮาก็ขาย บ่มีคนซื้อเฮาก็กิน เหลือก็แจกลูกน้องเฮานะ เพราะลูกน้องรอคอยหลายโตอยู่ แมวสามหมาสาม จัดไป จัดไม่มีอั้นนะพี่น้องเนาะ ได้บ่ได้ก็อย่ามันเถาะ ว่าแต่เฮาได้เฮ็ดอันนี้ หมาแน่ คนแน่ แมวแน่ ไปจั่งซั้นแหล้ว ตามเรื่องตามราวลาวล่ะ มีวันนะนะ กินไป จัดไปให้หนักๆ เลย นี่ เออีเอกเอก ตูดด้วย ปีกด้วย หนังด้วย ผสมกันไป ทอดเสร็จแล้ว ทอดปีกไก่เสร็จ หัวกุ้งแถมท้าย แล้วก็สิทอดปูเด้อพี่น้องนี่ ปูส้มตำนะ สิทอดกินจัก 10 โต 10 โต 5 โต 10 โตนี่ล่ะ สิซุบแป้งทอด ปูสดๆ เอาไก่ออกซะก่อน เฮาจั่งค่อยทอดปูต่อ ปูกับหัวกุ้ง หัวกุ้งก็ทอดให้แมว คนก็กินได้นะ แมวนำคนนำหั่นละ กินเข้าไปนำกันหั่นละ ผสมไป ซอสฝาโคงฝาเขียวใส่เข้าไปเด้อพี่น้อง แซ่บขนาด รสดอกรสดีพวกนั้น แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ ผู้ใดมักก็ใส่เข้าไป รายการทอดของเราเกิดขึ้น ณ เวลานี้ จุดนี้ พี่น้องเอ๋ย จัดไป กินให้แซ่บปากไปเลย กินเข้าไป มีอะไรก็กินเข้าไปนะพี่น้องเนาะ อาหารที่ของเราชอบเราก็กิน จัดไปหนักๆ ไปเลยพี่น้อง ลูกน้องก็มารอคอย ปิดฉากโดยลูกน้องเฮา รูปหล่อเด้นี่ เอา สวัสดีครับแม่ก่อนเร็ว สวัสดีครับแฟนเพลงเราก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย